ค่ะ ต่อกันที่หนึ่งเรื่องราวน่าสนใจนะคะ สับปะรดกระป๋องไทยคุณผู้ฟังค่ะ
ครับ
ครองอันดับหนึ่งของโลกนะ
ว้าว
มะม่วงเบาสงขลานี่ก็ขึ้นทะเบียน จี ไอ แล้วนะคะมีการกำชับจากท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ซึ่งท่านเองก็พอใจนะคะ ที่ผลไม้ไทยมีชื่อเสียง ท่านก็กำชับการทำงานเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย
ครับผม
ซึ่งนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบถึงศักยภาพของประเทศไทยในฐานะประเทศผู้ส่งออกสับปะรด แล้วก็ผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ มูลค่า สองหมื่น ล้านบาท ครองสัดส่วนตลาดโลกถึงร้อยละสามสิบสอง ท่านชื่นชมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนชื่อเสียงผลิตภัณฑ์สับปะรดกระป๋องของไทย จนมียอดส่งออกอันดับหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งรัฐบาลเขาก็ได้จัดทำแบบแผนปฏิบัติการพัฒนาสับปะรด ห้า ปี ก็คือปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
การผลิตสับปะรด เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมสับปะรดอย่างยั่งยืน ด้วยแนวทางเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งท่านเองก็รับทราบรายงานเรื่องของมะม่วงเบาสงขลาด้วยนะคะ
ครับผม
ซึ่งมะม่วงเบาสงขลาเนี่ยคุณผู้ฟังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมของคนในจังหวัดสงขลา นักท่องเที่ยวที่มาสงขลาเขาก็มักที่จะซื้อกลับไปนะคะ เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัด ทั้งในรูปแบบของผลสดแบบแปรรูปนะคะ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ แล้วนะคะ เป็นการคุ้มครองสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า แล้วก็เป็นการส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคด้วยนะคะ
ครับ
ท่านนายกเองท่านก็ชื่น ชื่นใจ
ชื่นใจนะครับ ทั้งนี้นะครับ ท่านนายกก็ชื่นชมขอบคุณทุกฝ่าย่ด้วยนะครับ
ชื่นชมขอบคุณ ใช
ทั้งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือว่าเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงเหล่าผู้ประกอบการนะครับ
อืม
ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย เพื่อที่จะมาร่วมดำเนินการตามมาตรการของรัฐแบบนี้ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพ คงคุณภาพของสินค้าไทยเพื่อชื่อเสียงความน่าเชื่อถือในการส่งออก แล้วก็ขอกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เร่งส่งเสริม และพัฒนาขีดความสามารถในด้านการผลิต แล้วก็การส่งออกสินค้าครับ รวมไปถึงศึกษาหารูปแบบที่เหมาะสมกับกระแสโลกในทุกช่วงเวลา เราต้องมีการติดตามตามเทรนด์ของโลกด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ตลอดจนเป็นการกระจายรายได้
ค่ะ
สู่เกษตรกรและก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นทั่วไปนั่นเองนะครับ
ก็ทั้งสับปะรดกระป๋องนะ แล้วก็มะม่วงเบาสงขลาเนี่ย พูดแล้วน้ำลายสอนะ มะม่วงเบาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ไม่ว่าจะทานสดหรือแปรรูปแล้วนะ
อืม ครับผม